ขี้เกียจแต่งตัวอีผายสามสิบห้าลบสิบสี่อ้าเกิดเลขนี้ สามห้าลบสิบสี่เหรอ ไม่มีเครื่องคิดเลขเลยอ่ะเราเราต้องคิดเองใช่ไหมว่าเรามาเรียนนี่นะ
Five minutes later.
สามห้าลบสิบสี่ สามสามอ่ะสามสิบลบลบสิบเป็นเหลือยี่สิบห้าลบสี่เหลือหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด เออดัดมาริมูเป็นพวกแบบตกเลขจริงนะตกเลขแบบจริงจัง
A few moments later.
บาทครับ
ยี่สิบลบสี่สิบห้าเหลือสิบห้าบาท อ้าว อ้าว ยี่สิบห้าหรอ แปดหนึ่งแปด สามหกไม่กี่สิบห้าสามหกสิบแปด สามเจ็ด ยี่สิบ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะยี่สิบเอ็ด เนี่ย อ้าว
ขอโทษ
สามแปดยี่สิบเอ็ด
คิดเงินให้ใหม่
เอาละสามอะไรวะไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดหรอเท่าไหร่อ่ะหายไปดู ยี่สิบสี่เออยี่สิบสี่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  ตกเลขจริงนะตกเลขแบบจริงจัง
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆。あ、あー。